เดี๋ยวให้อาหารมาก่อนแล้ว
นี่เตรียมสัมภาระกัน
พอปิ้งนะพอเริ่มปิ้งแล้วพี่อ้อยค่อยสั่ง
เตรียมสัมภาระกัน อันนี้ก็จะมี คิว อาร์ code ให้เลือกอาหารนะคะ ปุ๊บ เห็นไหมอ่ะ มันก็จะได้เนาะ
เออ
เออ อันนี้ก็จะมีเมนูให้เลือก เดี๋ยวดูว่ามีอะไรน่ากิน วันหยุดแบบนี้คนเยอะนะ อืม
มาเลยก็เข้าเยอะพี่อ้อย
ใช่ ข้าวผัดกระเทียมผัดแซลมอน นี่ตอนเย็นคือไม่กินแล้วใช่ไหม
โปรตี เมื่อวานก็กินมื้อเดียว เมื่อวาน
จริงเหรอ มื้อไหน
มื้อเช้า
แล้วก็ยาวเลย
กินประมาณ
นี่ กุ้งดอง อ๋อ กุ้งดองนี้มันต้องคู่กับสาหร่ายนะ
แต่เดี๋ยวกินกับข้าวพี่อ้อย
อืม น่าทาน นี่
เดี๋ยวแป๊บนึงพี่อ้อยเดี๋ยวแป๊บนึง
ฉันแพลนกล้อง อันนี้กุ้งอะไรอะ
แม่น้
กุ้งแม่น้ำ แต่ว่าอยู่บนเปลวไฟแล้วนะลูก อ๋อ ไม่ใช่อาม่านะ อาอุ่น อาอุ่น อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
ำอร่อย
เนี่ย หมูอะไรนะเพื่อน
ไหน
นี่เละๆคลอเบคอน คลอชีส อันนี้แหละใช่เลย ต่อไปก็จะเป็นเมนู หมูพันชีส
จิ้มน้ำจุ่มมันก็ไม่ต้องมีน้ำจิ้ม
<laughs> หมูพันชีสก็ไม่มีอะไรมากนะคะ
จุ่มชีส
อันนี้ก็คือชีส
ก็ชีสจุ่ม
ก็จะเอาไปวางไว้ โอ้ยชีสเยอะไปหน่อยนะคะ อ่า เป็นเมนูเพิ่งคิดได้ตะกี้เนี่ยค่ะ <laughs> นี่มันคีบไม่สะดวกนะลูก ก็จะเป็นอันนี้ แล้วก็ออกไป นะ นี่ <laughs> เดี๋ยวเติมให้ได้ <laughs> เอาอะไรอ่ะวิดีโออยู่นะเนี่ย ตอนนี้เกิดเหตุการณ์ควันไม่ดูด หนูกินไม่ลงอะค่ะ
ดูดูควันพี่อ้อยดูมันเป็นพุ่ง
<laughs> ให้ดูเพดานนะคะ
แล้ว
ทางร้านกำลังแก้ไข